สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันแนะนำหน่อยค่ะแนะนำตัว
ครับ สวัสดีครับ ผมบาสนะครับ THISCITY ครับผม
เออ
ผมตา THISCITY ครับ
เป็นยังไงวันนี้มางานของร่วมแคมเปญ
May Day Deal Alert นะครับผมของสยามเซ็นเตอร์นะครับ
ครับ
ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งครับผม เพราะว่างานนี้ลดสูงสุด 80% เลยนะครับ แล้วก็จัดตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาถึงวันที่ 5 พฤษภาครับ ใครที่ชอบช้อปปิ้ง สามารถเดินเข้ามาที่สยามเซ็นเตอร์ได้เลยนะครับผม
มีแบบเล็งๆไว้ยังว่าแบบ
โอ้โห ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวฮะ
เยอะแยะไปหมด
<laughs> ใช่ เยอะแยะไปหมด กว่าจะช็อปแหลกนะฮะ
มีเล็งแบบ item ไหนไหมแบบเสื้อรองเท้าหรืออะไร
โอ้จริงๆก็พวกเราก็ชอบแฟชั่นกันอยู่แล้วครับผมก็ เหมาะสมทุกอย่างเลย ก็แล้วแต่ว่าจะหยิบชิ้นไหนมานะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเดินดูเหมือนกัน เพราะว่า ลด 80% ก็คือของ ขาย เยอะมาก
มาละตาค่ะมีเล็งแบบอะไรไว้บ้างไหม
จริงๆก็ชอบหลายๆอย่างเลยนะครับก็เป็นคนชอบแฟชั่นเหมือนกันกับบาสก็แน่นอนครับ
ต้องไปเดินดู ต้องไปเดินดู
เออ มันเยอะมากอะแบรนด์มันเยอะมากเลยครับ
มันเยอะมาก ใช่ แล้วก็จะมีกิจกรรมด้วยนะฮะ ไอ้ทุบค้อน
อ่า
ใช่
อ่า
สูสีฮะ ได้9เหมือนกันเลย ตอนจบนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองเล่นดู
ครับ
ว่าจะได้มากกว่าพวกเราหรือเปล่านะครับ
ลองเลยลองเลย
<laughs> ลอง
เรียกได้ว่า5 วันนี้ก็คือถ้าแบบว่างปุ๊บก็คือจะแบบแวบมาใช่ไหมเนี่ย
โอ้ถ้ามีเวลานะฮะ แวะมาแน่นอน
อ่างั้นให้เราคู่ฝากอันนี้ของสยามเซ็นเตอร์กับแฟน
พลาดไม่ได้ ครับผมก็ เชิญชวนทุกคนนะครับ มาช้อปปิ้งที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ งาน Mayday Deal Alert นะครับ ก็ลดสูงสุดถึง 80% นะครับผม แล้วก็โอ้แบรนด์มากมายนะฮะยังไงสายช้อปปิ้งก็ต้องมาแน่นอนครับ
ใช่ใช่ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่5พฤษภาคมนะครับ
ถูกครับผม
ๆ อ่ามาถึงวงเราบ้าง
ครับ
มาแล
เป็นยัง้ไง
ว
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วอยากรู้ว่าที่มาที่ไปรวมตัวได้ไง
ที่มาที่ไปเริ่มจานเล่าจะเล่าตั้งแต่แรกเลยฮะ
แล้ว ผม
นานไหมอ่ะ
อ่า
ยอมยอม
อาจจะมีเวลาสัก30ชั่วโมงไหมฮะ
30 ชั่วโมงเกินวันหนึ่งเลย
ก็จริงๆแล้วก็คือมีงานครับเป็น private party
Private Party
เป็นงานของผมเองที่จัดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ น้องมากับพี่บุรินทร์ครับในคืนนั้น
ใช่ ในคืนนั้น
แล้วก็
ในคืนนั้น
มันดูแปลกๆนะ
ไปดู section ที่ว่าพี่จ๊ะเอ้ยพี่ตะ5 4 3 2ไปดู section ที่พี่ตะทำขึ้นมาคือจะเป็นแบบดนตรีแบบ
เข้มข้น
จ๋าๆเลยเข้มข้น
ครับ
experience จริงๆอะไรเงี้ยเราก็อยากไปดูไปศึกษา
ครับ
แล้วก็ได้เจอกัน
มันก็เลย spark เลย ต้องมาเป็นดูโอกัน
spark คือ
ตอนแรกยังไม่รู้จักกันเลยใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ได้ยินน้องครับเรียกว่า ad-lib หรือว่าแบบ ร้องเสียงออกมานิดหน่อยอ่ะ
เนี่ย
เรารู้สึกว่าคนเนี้ย คือเป็นสิ่งที่เราตามหาแล้วล่ะ
โอ
โอ้โห
้
ขนาดนั้นเลยนะขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย
เออ
เสียงที่ตามหา
ใช่ใช่เพราะว่าเอาจริงๆแล้วคือผมเป็นคนชอบMJ หรือไมเคิลแจ็กสันนะครับ
เหมือนกัน
ก็ แล้วน้องคือ ad-lib แล้วมีความละม้ายคล้ายคลึงกับเขาซึ่ง ไม่ค่อยเจอง่ายๆในประเทศไทยอะไรเงี้ย
อ้าวบาสยังไงพี่เขาชมขนาดนี้
ขอบคุณครับ ก็จริงๆแล้วผมก็ชอบแล้วก็รู้สึกว่าแบบ วันนั้นมันเป็นจอยกันเราก็ร้องขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วพี่เขาก็มองว่าทำไมเสียงแบบ
ครับ
มีความละไมคล้ายคลึงก็เลยถามเนี่ยแล้วก็ถามไถ่กันแล้วก็รู้จักกันตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ วันนั้นจานบอกว่าเอ้ย ผมอยากทำเพลงให้ ก็เลยแบบได้คุยกันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็เลยทำวงด้วยกัน
แล้วชื่อที่มาของวงคือมาจากอะไร
THISCITY เอาจริงๆแล้ว THISCITY คือเมืองนะฮะแล้วก็ผมกับจานเป็นคนเชียงใหม่
อัน ครับ
ก็คือคนเมือง
ครับ
ทีนี้อยากได้คำว่าเมือง ก็เลยเอา city
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าอยากจะชวนทุกคนนะมาที่เมืองนี้เพราะว่า
ใช่ใช่
ผมอยากทำดนตรีแบบหลากหลายไม่ได้แค่แนวใดแนวหนึ่งเราอยากทำให้มันเหมาะสมกับ
ครับ
mood ของทุกๆเพลงแล้วเราเลือกที่จะจับวางดนตรีเพลงนี้กับเนื้อหาแบบนี้คือเราไม่ได้ fix ครับก็เลยคิดว่าอยากจะชวนทุกคนมาที่ THISCITY เมืองนี้มา ลองดูว่าแบบมันมีรสชาติอะไรบ้างอยู่ในเมืองนี้ครับก็จะเป็นประมาณนี้คนเมืองฮะเริ่มจากคนเมืองนะฮะ
ครับ
เออคนเมืองเหมือนกัน
คนเมืองเหมือนกันครับ
ครับ
ถ้าหลายแนวอย่างนี้เดี๋ยวอีกหน่อยมันต้องฟอนปะตอนยอน
โอ้ย
เออเออ
มาตอนยอน
รอดูฮะเพราะว่าผมไม่ปิดกั้นเรื่องดนตรี
เออ
ถ้าอยากที่จะทำถ้าสมมติว่าขายกับจานคุยกันผ่านก็คือเราทำอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ครับ
อ่ะ
อะไรครับ
แบบ เออ
ก็ไม่แน่นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับ
คำเมือง ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้
นะครับ
นะฮะ
อ่ะถามพี่ตาหน่อยสำหรับกับซิงเกิลแรกมันแบบที่มาที่ไปในการที่เราเลือกอันนี้มาเป็นซิงเกิลแรก
คือในความรู้สึกของผมคือCity Lights เนี่ยครับมันเริ่มมาจาก เรียกว่ายังไงดีมันตรงกับคอนเซปต์แล้วกันที่เราวางเอาไว้คือจริงๆแล้วตอนเนี้ยคือเราก็มีเพลงในสต็อกค่อนข้างเยอะแต่คิดว่าการ
ครับ ใช่ครับ
present วงอะครับเข้มข้นที่สุดและเป็นภาพลักษณ์ของวงมากที่สุดคือเพลงนี้เรา
เพลงนี้
ก็เลยตัดสินใจว่า เป็นซิงเกิลนี้ครับ
สำหรับเพลงเนี้ย
ใช่
City Life มันเป็นแนวเพลงแบบไหน
สำหรับผมคือ Retro Soul นะครับแล้วก็มีความ modern
นี่ neo soul
neo soul มีความผสมของ funky ของดิสโก้
ดิสโก้
เราก็พยายามทำให้ ของง่ายเอ้ยของยากทำให้ง่ายลง
ใช่
ครับครับ
ก็คือเข้าทอนป๊อปเข้าไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้จะเป็นคือมีหลายอารมณ์ในหนึ่งเพลงครับ
ครับ ใช่
พูดถึงตอน process การทำงานของเพลงนี้เป็นยัง ไงบ้าง
โอ้ก็จานจะเป็นคนดูแลเรื่องดนตรีแต่จริง
เออใน part ดนตรีเป็นยังไงบ้าง
คือเราจะแบ่งงานกันก็คือจานจะดูแลดนตรี
ครับ
ผมจะเขียนเนื้อแล้วก็ทำเมโลดี้ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราด้วยความเป็นวงแล้วเป็น THISCITY เราก็จะเอามาวางตรงกลางว่าเฮ้ยอันไหนดีอันไหนไม่ดีเราก็จะช่วยกันดูครับผม
ก็เพลงนี้เราก็ได้มือเบสจากของ แจ็คสันไฟนะครับแล้วก็เป็น
แจ็คสันไฟ
เขาคือเล่นหลายคนครับเจนนิเฟอร์โลเปสแล้วก็ชาลีพุทด้วยแล้วคน
ใช่
mix ก็จะเป็น mix mastering ก็จะเป็นคนที่ทำให้จอร์จิเคชิอย่างเงี้ยครับ
เคชิ
อืม
แจ็คสันหวัง
อ่าใช่
บีบีอะไรอย่างงี้ครับ
ครับ
อ่ะพูดถึงเนื้อเพลงหน่อยยังไงแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง
คือสำหรับเพลงแรกในการเขียนของผมอะผมรู้สึกว่าอยากจะชวนทุกคนไม่ว่าจะแบบเจอเรื่องอะไรมา ก็อยากให้ enjoy the night ในวันนี้กับพวกเรา
อืม
THISCITY เราอยากเป็นความสุขให้กับทุกคนในคืนนี้
นะครับ
In the City Life มาสนุกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็จะเนื้อหาก็จะประมาณนี้ คือทุกคนเหมือนเป็นคนสำคัญของเรา ในวันนี้อะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ว่าจะเจออะไรเดี๋ยว enjoy ไปกับพวกเราครับประมาณ
อันนี้เรียกว่าเราปล่อยเพลงมาเนอะกระแสตอบรับแฟนๆก็ค่อนข้างแบบดีเลยทีเดียวแบบ ตารู้สึกยังไงบ้างแบบ
รู้
คาดไม่ถึงเหมือนกันนะ
เออรู้
ใช่
สึกดีมากๆเลยครับเพราะว่าเราก็ มันไม่ค่อยมีแนวดนตรีแบบอย่างนี้แล้วกันที่ผ่านมาและ เราไม่ได้คาดหวังกับมันเลยคือแค่อยากจะนำเสนอความเป็น
ใช่
THISCITY เนี่ยครับ
THISCITY
ให้แฟนๆได้ลองฟังได้ลองสนุกกับมันดูเหมือนที่เราสนุกด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างวันนี้ก็แบบว่าได้มาแบบโปรโมทขึ้นจอที่สยามเซ็นเต้อร์เลย
โอ ย ขอบคุณทางสยามเซ็นเตอร์นะครับผมที่ขึ้นจอ MV ของพวกเราให้รอบสยามเลยนะครับ
เออ
สุดยอดมากๆครับผม ขอบคุณครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นจอแบบนี้ฮะ
เออ
จะขึ้นถึงวันไหน
ขึ้นถึงวันที่ 14 นะครับผมพฤษภาคมนะครับ
ใช่ครับ
ใครที่แวะเวียนมาที่สยามเซ็นเตอร์ สามารถเดินมาถ่ายจอของพวกเราได้เลยนะ
เรียกได้ว่า 2 อาทิตย์จุกๆ
โอ้โห
2 อาทิตย์นะฮะ เจอกับพวกเราบนจอสยามเซ็นเตอร์นะครับผม
เราอาจจะไม่ถามบาสเพราะบาสจะเคยชินในการที่ตัวเองอยู่บนจอ ตารู้สึกยังไง
ก็ไม่ค่อยชินครับเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยได้แบบเรียกว่าไงออกสื่อหรือว่าออกมาข้างนอก มากเท่าไหร่เออส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสตูดิโอหรือว่าอยู่บนเวทีอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ขนาดนี้ อย่าว่าแต่จานแล้วผมยังตื่นเต้นเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห ได้ขึ้นจอของสยามเซ็นเตอร์ก็รู้สึกว่าแบบวิเศษมากๆ
เป็นเกียรติเป็นเกียรติมากครับ
การพูดถึง
MV
ฮะ
MV ก็มีความแฟนตาซีนิดนึง
ครับ
นะฮะหักมุมไปเยอะเลย นะ
<laughs>
เพราะตอนแรกตอน teaser ผมมีเขี้ยวเนาะ
อ่า
เราหักยังไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแหกโค้งเลย
แต่ว่า teaser อาจจะบอกว่าผมเป็นเจ้าพ่อก็ได้
อ่า
เป็นเจ้าพ่อแวมไพร์ก็ได้
เออ
แล้วแต่คนไปตีความมาคิด แต่จริงๆแล้วตาม story ก็คือเจอแม่บ้านสาว
โอ้
เจอแม่บ้านสาวที่กำลังแบบกำลังหุยทำความสะอาด แล้วก็เหมือนเราโดนต้องมนต์ตั้งแต่เจอ ตอนวินาทีแรกเลยใช่แล้วเราก็แบบเหมือนโดนมนต์สะกดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ เขาเป็นแวมไพร์
เออ
ใช่
สุดๆกัน
ก็คือเราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงต้องโดนมนต์สะกดแบบนี้ แต่ว่าพอรู้อีกทีเขาเนี่ยใช้มนต์ด้วยความเป็นแวมไพร์ของเขา
เห็นบาสบอกว่า MV นางเอก MV เลือกมาเองทำไมถึงเลือกเป็น
ผมรู้สึกว่าอยากจะ เลือกให้เหมาะสมกับ mood MV ที่สุด
อ่า
อยากจะ casting ให้มันเหมาะที่สุดว่าใครที่จะเป็นแวมไพร์ได้แบบดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็จริงๆมีหลาย
ครับ
choice มากๆ แต่ว่า
อืมอืม
ก็ได้น้องมิมมาเล่นก็ขอบคุณน้องมิมด้วยนะครับผมที่มาเป็นนางเอก MV สุดสวยของเราแวมไพร์สุดสวยมากๆ
มากครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะค่ะวันนี้เรียกว่าเป็นแบบออกงานครั้งแรกในนามวงหรือเปล่า
เรียกว่ามาพบปะประชาชน
เออ
<laughs> มา
ถาม พี่ตาดีกว่าว่ารู้สึกยังไงแบบว่ามีแฟนๆมารอแบบนี้
อุ่นนะ
ต้องถามคนที่ไม่เคยชินเนี่ย
ก็ ไม่ ก็ไม่คิดว่า จะมาถึงจุดนี้ได้ครับ <laughs> ก็ ดีใจมากๆสำหรับเสียงตอบรับนะครับ
ครับผม
ก็จริงๆแล้วก็ เนี่ยครับ THISCITY ครับ
เออ
ครับครับ
แล้วมี
ก็
ฝากนะฮะ
แต่คนบอกว่าคุณหล่อสูสีอะคุณบาสเลยนะ
โอ้
เอาจริงนะกินกันไม่ลงจริงนะวงนี้
เอออาจารย์ลูกศิษย์อะเนาะมันกินกันไม่ลง
คือความหล่อมันมากเกินไปแล้วก็ อาจจะโดดเด่นไปทางคนละสไตล์
เราต้องให้คนอื่นบอกว่าบาส
ไม่เพราะว่าคนอื่นไม่บอกเราเลยต้องบอกกันเอง
<laughs> เราชมกันเองทุกวัน
เราชมกันเองจริงๆเราชมกันเองทุกวันนะ
เออ
ให้กำลังใจกันทุกวัน
ครับ
เรียกได้ว่าก็แบบว่าอวยกันเลยนะตอนนี้
อวยกันทุกวันนะบอกเลยครับผมตั้งแต่เจอกันจนถึงวันนี้ยังอวยกันอยู่เลย
ครับ
อ่ะเมื่อกี้บอกว่ามีเพลงในสต็อกเยอะแปลว่าเราอีกไม่นานเราก็น่าจะแบบซิงสองก็น่าจะตามมา
เดี๋ ยวอีกนิดนึงก็ตามมาแน่นอนครับผมแล้วก็บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวฝากไว้ก่อน
เออเออ
จะไว้แบบไหนนั่งกะเหลี่ยงเหรอ
พก
ก็เดี๋ยวรอดูครับผมรอดู THISCITY ก็ตั้งใจทำทุกผลงานอย่างละเอียดออกมาให้ทุกคนอยู่
ไม่เพราะว่าเมืองเนี่ยพอรอบเนี้ยเมืองมีไฟใช่ป่ะเราก็ต้องมีอะไรมีถนน
เดี๋ยวมีเดี๋ยวรอดูนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะเพิ่งออก ซิงเกิลแรกมาเอง
เออโอเคงั้นให้ฝากเพลงกับแฟนๆแล้วก็ฝากMayday ของสยามเซ็นเตอร์
โอเคงั้นฝากเพลงก่อนแล้วกันนะครับผมฝาก
ครับ
City Lights นะครับผมจาก THISCITY นะครับผมในค่าย One Love นะครับ
ครับ
ก็ นะฮะลองกดฟังดูนะฮะ
ใช่ใช่ก็
แนวใหม่แนวใหม่อ้าวลองกดดูทุกสตรีมมิ่งนะครับผม
ครับเราก็ตั้งใจกันมากนะครับก็เป็นแนวที่ อยากให้ทุกคนลองฟังแล้วกัน
ครับผมลองเข้ามาชิมกันดูนะครับถ้าชื่นชอบก็ขอบคุณมาก
มีเสียงกระซิบบอกว่าติดอันดับหนึ่งไอจูนเมื่อวาน
อ๋อติดอันดับหนึ่งใน iTunes นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับแฟนๆสำหรับ การตอบรับที่ดีมากๆขนาดนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะไปติดอยู่อันดับหนึ่งของ iTunes ด้วยนี่ขอบคุณทุกคนเลยฮะขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณครับ
เออความเมืองมันต้องขอบคุณแบบคำเมืองปา
ขอบคุณจันนักนะครับขอบคุณจันนักครับ
เอาฝาก Mayday ค่ะจะไป1-5นี้
ก็ นะครับ Mayday Deal Alert นะครับผม
ครับ
ใครที่เดินมาที่สยามแล้วต้องการเป็นสายช้อปปิ้ง
อ่า
นะฮะบอกเลยว่า Mayday Deal Alert นี่ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอน วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ มาได้เลย
ลดตั้ง 80%นะ
ลด 80%เลยนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นสายช็อปต้องมาแล้วนะครับ
เออ
ฝากสยามเซ็นเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากจอด้วย มาถ่ายรูปนะกับจอของพวกเรานะ
ให้แท็กไปหาเราได้เลยใช่ไหม
แท็กมาได้เลยครับแล้วเดี๋ยว
แท็กมาเลยแท็กมาเลยครับ
ครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.